สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาเจอกับผมภูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมารีวิวอะไรเป็นพิเศษเนาะแต่ว่าวันนี้จะมาคุยกับทุกคนแล้วกันถึงประเด็นที่ผมอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนานๆแล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสสักทีก็เลยจะมาคุยกันวันนี้เลยแล้วกัน หัวข้อนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ สี่พัน Hz Polling Rate นะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งเมาส์ตัวใหม่ๆนะครับที่มาเเข้ามาทำตลาดในบ้านเราหรือว่าทั้งโลกตอนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะนิยมโปรโมทในเรื่องของ สี่ เค Polling Rate หรือว่า สี่พัน Hz Polling Rate กันทั้งนั้นนะครับ ซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหน ในการใช้งานจริงเนี่ยมันเห็นผลต่างขนาดนั้นไหมถ้าเทียบกับ พัน Hz นะครับ วันนี้ผมก็รวบรวมมาประมาณ หกเจ็ด ประเด็นนะที่ผมทำการทดสอบมานะครับ เดี๋ยวมาคุยกับทุกคนแล้วกันว่ามันแตกต่างกันยังไง หรือว่าจริงๆแล้วไม่แตกต่างกันแน่นะเออซึ่งก่อนที่ผมจะเข้าไปคุยถึงประเด็นต่างๆเนี่ยผมต้องทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนแล้วกันว่า สี่พัน Hz Polling Rate เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Polling Rate นะครับหรือว่า Report Rate ที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาเนี่ยมันก็คือการส่งสัญญาณจากตัวเมาส์ไปที่คอมพิวเตอร์ถูกไหมซึ่ง Polling Rate แบบมาตรฐานแบบค่า default ส่วนใหญ่ในตลาด Gaming Mouse นะครับมันจะอยู่ที่ พัน Hz ถูกไหมซึ่งถ้าเกิดว่าไปมองค่า delay ของมันหรือว่า latency ของมันเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่ง millisec นะครับแต่ว่าถ้าเราไปมองที่ค่า polling rate ที่ สี่พัน Hz เนี่ยค่า delay หรือว่า latency ของมันนะครับจะเหลือแค่ ศูนย์จุดสองห้า millisec เท่านั้นนะครับมันจะลดลงมาถึง ศูนย์จุดเจ็ด millisec เลยนะครับส่งผลให้ในทางเทคนิคนะครับในการใช้ สี่พัน Hz polling rate เนี่ยการส่ง input จากตัวเมาส์ไปที่คอมของเราเนี่ยมันจะถี่ขึ้นมันจะเสถียรขึ้นมันจะไวขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ latency ต่างๆนะทั้งเรื่องของ motion delay นะครับการลากเมาส์หรือว่าการพวกแบบ การ delay ของการคลิกเนี่ยมันจะต่ำลงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันคือทฤษฎีของมันเนาะมันคือแบบเอ่อ fact ของมันที่ว่ามันเป็นยังไงนะครับ สี่พัน Hz polling rate เนี่ยประเด็นแรกเลยนะครับที่เราจะพูดในวันนี้นะครับ สี่พัน Hz polling rate เนี่ยต่างกับ พัน Hz polling rate ไหมคำตอบผมคือ แตกต่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะมี condition หลากหลายประการนะครับที่จะทำให้คุณเห็นความแตกต่างเนาะเรื่องแรกเลยที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของจอมอนิเตอร์ของทุกคนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจอที่คุณใช้เนี่ยมันมีค่าเฮิร์ตซ์สูงๆนะครับพูดแบบว่า สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นไปแล้วกัน แล้วก็มี response time ที่ต่ำๆนะครับแบบยิ่งต่ำก็ยิ่งดีเนี่ยแล้วก็มี ghosting ของตัวจอที่น้อยๆเนี่ยคุณจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมากๆนะครับคือคุณแค่ลากเมาส์ไปมาแล้วคุณดูด้วยตาเปล่าของคุณเนี่ยคุณจะรู้เลยนะครับว่ามันมีความแตกต่างที่เห็นผลอย่างชัดเจนแน่นอนนะอย่างจอที่ผมใช้ทดสอบเนี่ยจะเป็น ASUS อาร์ โอ จี พี จี ยี่สิบเจ็ด เอ คิว ดี เอ็ม นะครับจะเป็นจอ โอ แอล อี ดี สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็มี response time เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec ใช่ไหมมันเลยแบบเป็นจอที่เหมาะกับการ test แล้วกันซึ่งในการ test ของผมเนี่ยมันมีความแตกต่างที่แบบ ชัดเจนกับจอมอนิเตอร์ตัวอื่นนะ ถ้าเทียบกับจอ หนึ่งร้อยสี่ เฮิร์ตซ์หรือว่าจะ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยแน่นอนว่าตัวนี้ไม่เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมากๆนะครับดูจากในภาพได้เลยนะครับว่าแค่การลากเมาส์ไปมาแบบ cursor เมาส์ไปมาบน Windows ของผมนะครับเอ่อเทียบกันระหว่าง สี่ เค กับ หนึ่ง เค เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีความถี่ในการเคลื่อนไหวที่มากกว่านะครับ สี่ เค Hertz เนี่ยมันจะมีการส่ง Input ไปที่คอมของผมที่มากกว่านั่นเองทำให้แบบการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันดู smooth ขึ้นนะครับการเคลื่อนไหวต่างๆในเกมก็เช่นกันนะครับ การหมุน สามร้อยหกสิบ การ flick shot อะไรอย่างนี้เนี่ย จะเห็นได้เลยว่ามันมีความ smooth ของการเคลื่อนไหวตัวเมาส์ของเราเนี่ยที่มันรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพูดกันตามตรงแล้วเนี่ย ในการที่ผมจะเห็นความแตกต่างระดับนี้ได้เนี่ย ผมจะต้องเอากล้องถ่ายแล้วก็ slow motion มันเท่านั้นนะครับ ผมถึงจะเห็นความแตกต่างในเกมนะที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าให้คิดภาพตามแล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมอยู่ คุณนัวๆอยู่อะไรอย่างนี้เนี่ยคุณไม่สังเกตหรอกว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวเมาส์หรือมี polling rate ที่มันสูงขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับ คุณไม่มีทางสังเกตได้แน่นอน เพราะว่าคุณก็โฟกัสกับเกมถูกไหม ซึ่งใน Valorant เนี่ยก็สามารถใช้งาน สี่ เค ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบใช้งานเมาส์ สี่ เค ไปใน Valorant นะ แล้วมันกระตุกนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปเปิด raw input buffer ใน setting ก่อนนะครับ มันน่าจะช่วยกำจัดปัญหาเรื่องของ polling rate สี่ เค เนี่ยไม่ให้มีปัญหาได้นะครับ แต่ว่าในเกมอย่าง Apex ในเกมอย่าง Overwatch ในเกมอย่าง ซี เอส อะไรอย่างนี้เนี่ยผมลองแล้วนะในการใช้งาน สี่ เค นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แบบใช้งานในตัวของมันเองได้เลยนะ เพราะงั้นคำตอบแรกสำหรับประเด็นแรกนะครับ สี่ เค แตกต่างกับ หนึ่ง เค ไหม แน่นอนนะครับ แตกต่างแน่นอนอยู่แล้วเนาะ แต่ถามว่าคุณจะเล่นดีขึ้นไหมในการใช้ สี่พัน Hz Polling Rate นะครับ ก็ไม่หรอก มันก็อยู่ที่การฝึกฝนของคุณเนาะ ในการใช้งาน หนึ่ง เค ก็อาจจะยิงแม่นกว่าคุณก็ได้ ประเด็นที่สองนะครับก็คือคอมต้องแรงไหมในการใช้งาน สี่พัน Hz Polling Rate นะครับ ซึ่งคำตอบของผมเนี่ยก็คือ แรงเนี่ยมันก็ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้แรงมากเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าอย่างคอมของผมนะครับใช้ ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แล้วก็มีแรมอยู่แค่ สิบหก กิกเนี่ยก็สามารถเอ่อรัน Valorant นะครับในการใช้งาน สี่พัน Hz Polling Rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เฟรมเอ่อบวกขึ้นไปสักนิดนึงนะครับคงที่ตลอดเวลานะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคอมคุณแบบไม่ได้กากเกินไป หรือว่าไม่ได้ตกยุคเกินไปเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยนะครับในการใช้งาน สี่พัน Hz Polling Rate เนาะแต่ว่าในการใช้งาน Polling Rate ที่มันสูงขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะ สี่ เค นะครับมันจะกินทรัพยากร ซี พี ยู มากที่สุดนะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าในภาพนะครับเปอร์เซ็นต์การทำงานของ ซี พี ยู ในการใช้ สี่พัน Hz Polling Rate เนี่ยมันจะสูงกว่าตอนที่ผมใช้เพียงแค่ หนึ่งพัน Polling Rate นะครับเพราะงั้นทรัพยากรหลักๆที่ Polling Rate มันจะกินมากขึ้นเนี่ยก็คือ ซี พี ยู ของเรานะครับ อย่าง Razer Synapse เนี่ยเวลาคุณเปิดใช้งาน สี่ เค นะครับมันจะเตือนเลยว่ามันอาจจะกินทรัพยากรของ ซี พี ยู ที่มันมากขึ้นนะครับ เพราะงั้นคำตอบของข้อที่สองนะครับว่า คอมต้องแรงไหมในการใช้งาน สี่พัน เฮิรตซ์นะครับ ผมจะตอบว่าถ้าเกิดว่าคอมคุณแรงนะครับ มันจะไม่ได้ช่วยให้การใช้งาน polling rate ที่สูงขึ้นเนี่ยมันดีขึ้น แต่ว่ามันจะป้องกันการเกิดปัญหาเวลาคุณเล่นเกมอยู่ก็แค่นั้นเอง ประเด็นที่ สาม ที่จะมาพูดกันในวันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ และอยากให้ทุกคนแบบโฟกัสนะ ก็คือเรื่องของ ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ เนี่ยมันเป็น factor ที่หลายๆคนนะมองข้ามมันไปมากๆเลยนะ เพราะว่ามันแบบมันเป็นสิ่งที่คนแบบไม่ค่อยได้สนใจมันเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ดี พี ไอ เนี่ยมีผลโดยตรงนะครับกับการใช้งานคู่กับ polling rate ที่สูงขึ้นอย่างมากๆเลยนะ ดี พี ไอ เนี่ยมันย่อมาจาก dot per inch นะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องเข้าใจอะไรมามากหรอก มันคือการส่งสัญญาณไปที่คอมพิวเตอร์แหละ ซึ่งยิ่งเยอะนะครับ การส่งสัญญาณมันก็จะยิ่งถี่ขึ้นอะไรทำนองนั้นนะ เพราะงั้นถ้าเทียบกันแบบภาษามนุษย์ง่ายๆนะครับ การใช้งาน ดี พี ไอ สี่ร้อย กับการใช้งาน ดี พี ไอ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย สี่ร้อย จะส่ง input ไปที่คอมเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อย อยู่หลายเท่าเลยนะครับ เออ อันนี้เนี่ยมันคือถูกผ่านการทดสอบมาแล้วเนาะ อันนี้ผมไปดูการทดสอบจากช่องฝรั่งมาแล้วนะครับ ผมจะแปะเครดิตไว้ทางด้านล่างนะครับ อันนี้คือคลิปที่ผมแบบไปดูผลลัพธ์ของเขามาเนาะ อันนี้ไม่ใช่ของผมแต่อย่างใดนะครับ เอาตัวไว้ก่อน อันนี้เป็นผลลัพธ์ที่ทางช่องฝรั่งเขา test ออกมานะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าในการใช้ Razer Viper แปดเค ในการทดสอบเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณใช้ สี่ร้อย ดี พี ไอ ที่ หนึ่งพัน Hz Polling Rate นะครับ มันจะมี Mouse Movement Delay นะครับ หรือว่าจะเรียกว่า Motion Delay ก็ได้เนี่ย อยู่ที่ สิบจุดหกหก millisec นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ พันหกร้อย ดี พี ไอ ที่ พัน Hz Polling Rate นะครับ เอ่อ delay ของมันหรือว่า latency ของมันเนี่ยจะลดลงมาเหลือ แปดจุดศูนย์แปด เลยนะครับ drop ลงมาถึง สอง millisec เลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้ แปดพัน Hz Polling Rate นะครับ ที่ สี่ร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย สี่ร้อย จะมี delay อยู่ที่ เก้าจุดเก้าเจ็ด millisec นะครับ แต่ว่าที่ หนึ่งพันหกร้อย ดี พี ไอ เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สาม millisec เลยนะครับ มันลดลงมาถึง ห้า millisec เลยเห็นไหม มัน drop ลงมาเยอะเลยนะครับ เพียงแค่คุณอัพ ดี พี ไอ ให้สูงขึ้นเนี่ย ค่าการ delay ต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะต่ำลงมานะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าการส่งสัญญาณใน ดี พี ไอ ที่สูงขึ้นเนี่ย มันจะดีกว่านั่นเองในทางเทคนิคนะครับ เพราะงั้นสำหรับทุกคนที่เอ่อลองซื้อ สี่เค ไปแล้ว แล้วคุณไม่เห็นความแตกต่างของมันขนาดนั้นเนี่ย ก็อาจจะขึ้นอยู่หลายๆ factor นะ อาจจะอยู่ที่อย่างที่บอกไปเรื่องแรกคือเรื่องจอนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของ ดี พี ไอ ก็ได้นะ สำหรับคนที่แบบใช้ สี่ร้อย ดี พี ไอ อยู่อะไรอย่างนี้เนี่ย อาจจะเห็นผลได้ไม่ชัดเท่าคนที่ใช้แบบ หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งในปีนี้นะ สองพันยี่สิบสอง เอ้ย สองพันยี่สิบสาม สิ สองพันยี่สิบสี่ อะไรพวกนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ หนึ่งพันหกร้อย ดี พี ไอ เนี่ยเป็นแบบมาตรฐานดีกว่า แล้วก็เป็นลด sens ในเกม เอ่อ มันจะมีผลลัพธ์นะครับที่ดีที่สุดเนาะ พวกแบบการ delay พวกแบบ เอ่อ motion delay อะไรอย่างนี้เนี่ย มันจะน้อยที่สุดนะครับ แต่ก็นั่นแหละทุกคน นี่เรากำลังพูดถึงเรื่องของผลลัพธ์นะครับ ระดับแบบเครื่องจักร ระดับแบบ
หุ่นยนต์ที่เขาใช้ในการทดสอบนะครับ
ในสายตามนุษย์ของเราเนี่ยมองไปอ่ะ มัน พูดตามตรงคือมันมองยากนะครับ มันแทบจะมองไม่เห็นผลเลยเนาะ ยิ่งถ้าเกิดใช้งานในการเล่นเกมอย่างที่บอกไป คุณไม่มีทางมาโฟกัสหรอกว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่สำหรับแบบเอ่อเราตอนนี้แล้วกันที่ผมมานั่งพูดอะไรเรื่องของตัวเลขอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะเราก็เป็น geek เราก็เป็นเนิร์ดอะเนาะ มันก็แบบทุกค่ามันก็อาจจะมีผลก็ได้ มันก็แค่เป็นความรู้ของพวกเรานะครับว่า สี่พัน เฮิร์ตซ์ แปดพัน เฮิร์ตซ์ อะไรอย่างนี้นะ มันมีความแตกต่างกันจริงๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า ดี พี ไอ เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ประเด็นที่สี่นะครับ การใช้งาน สี่พัน Hz Polling Rate เนี่ย แบตเตอรี่ของตัวเมาส์จะหมดไวขึ้นไหม ต้องตอบว่าหมดไวขึ้นนะครับ แล้วก็หมดไวขึ้นมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นปัญหาหลักๆเลยนะสำหรับคนใช้ สี่ เค Polling Rate นะครับ เพราะว่าอย่างผมแล้วกัน ผมทดสอบโดยการใช้ เอ่อ Deathadder V ทรี Pro ที่ สี่ เค นะครับ ซึ่งก่อนที่ผมมาใช้งานเนี่ย ผมก็ชาร์จมันแบบเต็ม max แล้วนะ แล้วก็ใช้งานมาเรื่อยๆนะครับ รวมได้ประมาณ เอ่อ สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ เมาส์ผมก็ตายเลยนะ แบบแน่นิ่งตายซิแง่ไม่ขยับเลยนะครับ ซึ่ง เอ่อ เมาส์ battery life ของเจ้าตัว Deathadder V ทรี Pro เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ชั่วโมงเนาะ ถ้าใช้งานที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่งในการใช้งาน สี่ เค เนี่ย มันเหลือแค่ สิบ ชั่วโมงนะครับ หรือราวๆแบบ สี่ห้า วันเนาะ ในการใช้งานเวลา สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับในแต่ละตัวเมาส์เนาะ เพราะว่าอย่าง เอ่อ G-Wolves HTS โฟร์เค ที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้เนี่ย ผมก็ใช้งานที่ สี่ เค Polling Rate เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันอยู่ได้ราวๆแบบอาทิตย์นิดๆเลยนะ ผมรู้สึกว่าแบตเตอรี่ในการแบบ implementation คู่กันระหว่างแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันทำงานได้ดีกว่าเจ้าตัว เอ่อ Razer Deathadder V ทรี Pro ของผมนะครับ เพราะงั้นมันหมดไวขึ้นแน่นอนนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะ ประเด็นที่ห้านะครับ เอ่อ ในการใช้งาน สี่พัน Hz Polling Rate เนี่ยมันจะใช้งานที่ สี่พัน เฮิร์ตซ์ตลอดเวลาไหม คำตอบของผมคือไม่นะครับ ไอ้พวก polling rate ในการใช้งานพวกนี้เนี่ยมันจะมีการแกว่งของสัญญาณอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับหลากหลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยสำคัญเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของตัวเมาส์ของเราด้วย การลาก stroke ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่า เออ let's say ว่าผมเคลื่อนไหวเร็วๆแล้วกัน polling rate ของผมเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้สูงมากก็ได้นะครับ อย่างเช่น สี่พัน เฮิร์ตซ์ ถ้าผมแกว่งเร็วๆนะครับ มันอาจอยู่ที่ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมแบบลาก smooth smooth นะครับ แบบเป็นจังหวะต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะวิ่งอยู่ราวๆ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย นะครับ ซึ่ง สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย เนี่ย ถือว่าเป็นค่าที่ เอ่อ คงที่แล้วนะ เป็นปกตินะครับ สำหรับการใช้งาน สี่ เค เนาะ มันอาจจะมีบางจังหวะที่แบบมันขึ้นไปแตะ สามพันเก้าร้อย สี่พัน บ้าง แต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ย มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้แหละ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย นะครับ ในการใช้งาน สี่ เค เนาะ เพราะงั้นไอ้ที่เขาโฆษณาว่า เออ มันใช้งาน สี่ เค ได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้วิ่ง สี่ เค ตลอดเวลานะ แต่มันก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ ประเด็นที่หกนะครับ เมาส์ สี่พัน Hz Polling Rate เนี่ย มันเหมือนกันทุกตัวไหม อันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเมาส์นั้นๆเลยนะครับว่ามันทำได้ดีแค่ไหน แต่ว่าทุกตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ควรจะดีอะเนาะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้ทดสอบเองนะครับ ผมไปดูผลลัพธ์จากต่างประเทศเนาะ เพราะว่าผมไม่มีไอ้ NVIDIA แอล ดี เอ ที นะครับที่มาทดสอบเรื่องของการ delay อะไรอย่างนี้ได้เนาะ ผมก็เลยไปดู test ของทางต่างประเทศนะครับ อย่างตัว HTS ของผมนะครับตัวนี้เนาะหรือแม้แต่กระทั่ง Razer Deathadder V three Pro เนี่ยในการทดสอบในการใช้ สี่พัน Hz Polling Rate นะครับทั้ง motion delay แล้วก็เรื่องของ click latency อะไรอย่างนี้เนี่ยมันอยู่ต่ำมากๆนะครับต่ำแทบจะที่สุดในวงการณตอนนี้แล้วนะเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูที่ Lamzu Atlantis Mini สี่ เค ที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยผลลัพธ์ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าในการ test นะครับ motion delay เนี่ยมันจะต่ำก็จริงนะ แต่ว่าเรื่องของ click latency นะครับหรือว่าการ delay ในการคลิกเนี่ยที่ในการใช้ สี่พัน Hz polling rate นะครับมันควรจะต่ำลงมามากถูกไหม แต่ว่าเจ้าตัว Atlantis Mini สี่ เค นะครับในการใช้งาน สี่พัน Hz polling rate อะนะ click latency นะครับมันยังอยู่สูงกว่าเจ้าตัว Superlight อีกอะซึ่งเป็นเมาส์ที่ออกมาแบบ สองถึงสาม ปีแล้วถูกไหม แล้วก็ใช้งานแค่ พัน Hz นะครับ แต่ว่า Atlantis Mini สี่ เค เนี่ยก็ยังไม่สามารถชนะเจ้าตัวนี้ได้ เออ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาที่อาจจะถูกแก้ได้นะครับในการแบบซอฟต์แวร์อัปเดตอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ต้องรอทาง Lamzu นะครับว่าเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ไหมเนาะ แต่ว่าเท่าที่ผมได้ลองไปดูของสื่อฝรั่งเนี่ย อันนี้เป็นการทดสอบที่เขาทำการทดสอบมานะครับ ประเด็นที่ เจ็ด นะครับ ประเด็นสุดท้ายแล้วเนาะทุกเกมเนี่ยรองรับ สี่พัน Hz polling rate ไหม ก็ผมว่าไม่ใช่ทุกเกมนะ แต่ว่าในเกมหลักๆนะครับที่เป็นแบบ competitive เป็นแบบ multiplayer นะครับ เช่นแบบ ซี เอส Valorant Overwatch สอง นะครับ Apex อะไรอย่างนี้เนี่ย ทุกเกมที่พูดมาข้างต้นนะครับ สามารถรัน สี่ เค ได้หมดนะครับ แต่ว่าจะมีเกมเดียวเท่านั้นนะที่สามารถรัน แปด เค ได้แบบ smooth smooth ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากเลยนะครับ ก็คือ Overwatch สอง นะครับ เป็นเกมที่แบบมีระบบหลังบ้านที่ดีที่สุดแล้วแหละ เท่าที่ผมแบบรู้จักมานะครับ ทั้งในการแข่งในการเล่น competitive ในการลง rank อะไรอย่างนี้นะระบบเขาดีมากๆนะครับ แต่ในเกมจำพวกแบบ single player อะไรอย่างนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่ามันรองรับทุกเกมไหม แต่ว่าอย่างตอนที่ผมเล่น Death Stranding เนี่ย ผมก็ใช้ สี่ เค นะครับ ผมก็สามารถรันได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการคุยกันในเรื่องของ polling rate สี่ เค ในวันนี้นะครับ สรุปแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ถามตัวผมเองแล้วกันว่า สี่พัน Hz เนี่ยมันจำเป็นไหม ถ้าเทียบกับ พัน Hz นะครับ มันจะทำให้ผมเล่น Valorant ดีขึ้นไหมเล่น Overwatch ดีขึ้นไหม ผมก็คงตอบว่า no แบบไม่มีทางเลยที่ผมจะรู้สึกเล่นดีขึ้นนะครับ มันแค่รู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นตึงหนึ่งนะครับ แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเห็นผลต่างแบบ as day as night อะไรอย่างนั้นนะมันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า result ทุกอย่างนะครับ ผลลัพธ์ทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ในขั้นตอนแบบที่มันเป็นแบบเครื่องจักรเป็นที่แบบหุ่นยนต์วัดได้อะไรอย่างนั้นนะครับ พวกค่า static อะไรอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าในเรื่องของการ aim ในเรื่องของการเล็งอะไรอย่างนี้เนี่ย มันก็อยู่ที่ข้อมือคนอยู่ดีนะครับ ถ้าคุณยิงแม่นเนี่ย คุณใช้ ร้อยยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์คุณก็ยิงแม่นกว่าคนเล่น สี่พัน เฮิร์ตซ์อะถูกปะ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดกันในแง่ของเทคโนโลยีเนี่ย แน่นอนว่า สี่ เค มันดีกว่าแน่ๆอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็มีผลทดสอบออกมาชัดเจนนะครับว่ามันดีกว่า ที่ผมทดสอบในวันนี้เนี่ย ด้วยการถ่ายอะไรต่างๆที่ผมให้ทุกคนดูในวันนี้เนี่ย มันก็เห็นความแตกต่างอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็ นั่นแหละ ลองไปพินิจพิจารณาเองนะครับว่าคุณต้องการ สี่พัน เฮิร์ตซ์หรือเปล่า คอมคุณแรงพอหรือเปล่า คุณ เอ่อ มีจอที่มันสูงกว่า สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือเปล่า ถ้าคุณใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เห็นผลต่างมากเลยนะครับ คุณอาจจะไม่เห็นผลต่างเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ลองมาชั่งใจกันดูนะครับ ก็วันนี้ผมก็คัดมาให้ทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ เอ่อ ความรู้เรื่องของทริคใหม่ๆ ผมก็พยายามเรียนรู้ไปกับทุกคนนะ เพราะว่าผมก็อยากจะหาข้อมูลใหม่ๆเสมอๆนะครับ ก็แค่มาบอกต่อแล้วกัน อืม วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม Happy Gaming ครับ บ๊ายบาย